ทำงานเมื่อเกษียณต้องได้รับค่าชดเชยจ้า
ก็ผมขอบคุณสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่มาดำเนินการให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
วันนี้ลุงสำรวยก็ได้รับเงินค่าชดเชยเหตุเนื่องจากเกษียณอายุจากการทำงานแล้วเนาะ ก็ตามที่ลุงได้ขอรับการช่วยเหลือให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยดำเนินการให้นายจ้างจ่ายเงินดังกล่าวให้กับลุง เอ่อเงินวันนี้ที่ลุงได้รับเนี่ยตามสิทธิ์ของลุงแล้วนะก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าบาท ก็ขอให้ลุงเก็บเงินก้อนนี้ไว้ใช้จ่ายยามจำเป็นนะและถ้าลุงเนี่ยมีเพื่อนที่เกษียณแล้วยังไม่ได้รับเงินเหมือนลุงเนี่ย ก็ให้มาปรึกษาหรือยื่นคำร้องกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่ศาลากลางลุงก็รู้จักอะเนาะหรือว่า สะดวกตรงไหนก็ไปได้ทุกจังหวัดเลยนะคะค่ะโชคดีนะคะคุณลุง
กสรอยุธยานิวส์เข้าถึงพึ่งได้ร่วมแก้ไขปัญหาแรงงาน